อ่าตัวกล่องเฮ็ดผึ่งกล่องเจ้าหวายครับนานนี่กล่องนั้นกล่องละหนึ่ง อืมเฮ็ดผึ่งพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับผม คือเราจะเป็นพักครับพี่น้องโซนตรงนี้โซนนี้จะเป็นพักพักเกษตร พักเกษตรมา พักหอมแบงข้าวโพดครับเป็นตะไคร้โซนทางนี้ ตะไคร้ กาแฟ อาหารบำรุงครับผมโซนทางนี้อาหารบำรุงร่างกายเพิ่น ข้าวโพดต้มก็มีพี่น้องข้าวโพดต้มสิบบาทครับพี่น้องอาหารการกินครับผมหน่อไม้ที่เพิ่นแกะไปเนี่ยก็มี โอ้ยบรรยากาศครับพี่น้องอาหารการกินยำตลาดนัดไทยลาวตลาดนัดไทยลาวมีอยู่สองวันครับผมมีวันจันทร์ ในวันพฤหัสบดีไม่มีอยู่สองวันครับ เพื่อขัวบางไงเลย ม่วงสุกบางเหี่ยวครับ ช่วงท่านนี้ อันนี้ม่วงหามะนาวเบอร์ครับพี่น้องเป็นถุงเรือไปกินสุ่มครับผมบรรยากาศป่าแม่น้ำโขงมีหลาย บางเหี่ยวหวานครับผมส่วนท่านนี้
จักแล้วสิเมื่ออยู่
แมลงครับผม
สิเมื่อของคอยบ่จักเอาไว้ไปซื้ออยู่ไส
แมลงกองละห้าสิบบาทพี่น้อง อาหารการกินตามฤดูกาลช่วงนี้ฝนตกแน่บ่ตกแน่อาหารการกินหลาย กระดำตะไคร่มะม่วงสุกหลายพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลเท่านี้ อาหารกินหลายครับส่วนนั้นจะเป็นเครื่องแกงครับผมช่วงนี้แมงจีนูนยังมีหลายอยู่ครับผมแมงจีนูนว่าจะเป็นแมงจีนูน ว้าตัวหอยครับพี่น้อง
แปดสิบบาทจ้า
หอยแปดสิบบาทกิโลนึงเป็นหอย
กิโลละแปดสิบบาทจ้ะ
หอยหอยปังเนี่ยเนาะแม่เนาะ
หอยปังปนหอยโม่งจ้ะ
โอ้หอยปังพี่น้อง
หอยหน้านี่เด็หอยหน้าจ้ะปนกันนี่เด็ มากินหอยยังก็ได้เลยจ้ะ
หน่วยบางใหญ่พี่น้องไปกินกระตำสมครับบรรยากาศอาหารการกินตลาดนัดไทยลาวครับผม ปลาแม่น้ำโขงหลายครับผมว่าจะเป็นปลา ตองปลาบึกครับผมมีหลายหลายอาหารการกินครับ เครื่องจักสานพี่น้องไอ้โซนทางนี้บ่ว่าจะเป็นพัดกระโตเขาพี่น้อง กระโตเขาพี่น้องปลาตัว ตะกา เห็ดเพาะห้องนาเราหลายแห่งพี่น้องเห็ดเพาะอาหารตามฤดูกาลว่าเห็ดเพาะแมลงครับผมส่วนทางนี้บ่จะเป็นมะแข้งกิ๊กเครื่องแกงครับพี่น้อง นี่ครับ แมงแคงจิกไม่ไม่แมงแคงจิกว่าจะเป็นแมงแคงจิก หลายครับมะม่วงสุกครับผมตรงนี้มะม่วงสุก อาหารการกินเห็ดเพาะยังมีหลายครับพี่น้องอาหารการกินมันครับผม
มีคอแลนด้วยนะ มีหมากคอแลนด้วย
โอ้หมักควายแดนบานพี่น้องอาหารการกินหลายแห้งครับผมพี่น้องอาหารตามฤดูกาลครับไข่เวียดนามพี่น้อง ไข่เวียดนามลูกละสิบบาทอาหารการกินหลายมะม่วงสุกหลายช่วงนี้ฤดูกาลมะม่วงสุกกันนะครับผม ปลาแม่น้ำโขงตัวใหญ่เลยครับผม ปลาตัว อันนี้เขาเอิ้นยอดเนี่ยตา ยอดกระบุกก็ได้ยอดเนี่ย ยอดเนี่ยก็เอิ้นครับก้านยังเนี่ย
กระปุกกระเดือ
โอ้เข้าไปใส่แกงมันบ่ครับ
แกงหน่อไม้พวก
โอ้ครับ
ไปออมมาเด้
อืมไปใส่ออมใส่แกงพี่น้องบรรยากาศครับอาหารการกินผักกระแยงยังมีหลายครับผมเครื่องแกงหน่อไม้ครับผม ครับบรรยากาศอาหารการกินหลายบ่ว่าสิเป็น กระเทียมถุงละยี่สิบบาทหอมแดงก็มีครับผมบรรยากาศเครื่องแกงพี่น้องอาหารการกินหลายหลายเด้ บรรยากาศครับตลาดนัดไทยลาวพี่น้องวันนี้ผมมาสายเลยจังน้อยครับผู้สนับสนุนกระปูหน้าหลายครับเพราะว่าจะเป็นบางแง่วหวานบางแง่วปลาเฮ็ดบดอ่อนๆครับผมโอ้ยทนบรรยากาศอาหารการกินหลายเฮียงคือคืนพี่น้องมารออะไรพี่น้องตลาดนัดไทยลาวมีอยู่สองวันเด้อครับผมเด้อมีอยู่สองวันคือวันจันทร์และวันพฤหัสมีอยู่สองวันพี่น้องถามผมว่ามีวันอย่างวันวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีครับพี่น้องเอ้ยมารออะไรมีทุก ไม่มีวันหยุดครับพี่น้อง <laughs> กระปูนาครับหลายหลายเลยกระปูนามันครับผม ป้าถูกพี่น้องกบนาว่าจะเป็นกบนาพี่น้องเอ้ยอาหารการกินหลายแห่งเป็นกิโลไปทุ่งนาสิประมาณร้อยกว่าบาททีเดียวพี่น้องว่าจะเป็นแมงดานาแมงขี้โปมครับ ของอึ่งยังมีหลายอยู่ อึ่งเพิ่นยังมีหลายอยู่บนอึ่งครับพี่น้องเอ้ยอึ่งบักตาลครับผมโซนท่านนี้ ว่าจะเป็นแมงขี้โปมหวายอ่อนพี่น้องเอ้ยหวายอ่อนๆครับผมโซนตัวนี้อึ่งยังมีหลายอยู่ครับผมอึ่งเห็ดอ่อนๆครับ บรรยากาศอาหารการกินหลายครับวันนี้โอ้ เขาแก่เพิ่นไปใส่ แมงขี้โปมยังมีหลายอยู่ครับผมแมงขี้โปมเป็นแมงแข้งแมงดานาครับแมงจีนูนครับกระทั่งมาไว้ใส่ แมงจีนูนก็มีครับผมบรรยากาศอาหารการกินว่าจะเป็นกบนาครับผมผู้สนับสนุนเพิ่นพี่น้องป้า วันจันทร์นี่คนสิหลายเลยจังหน่อยครับผมถ้าเป็นวันจันทร์นี่ คนหลายเพราะว่าเพิ่นมาเลาะอะไรให้พี่น้องว่าไข่มดแดงมันแมงจีปูมันพุ่นเป็นกองกองใหญ่เลย
เฮ็ดเด้อมาตามทงละเช้าจ้า
โอ้ทำแม่แล้วไหลแมง แมลงนะพี่น้อง เพิ่นเอาไปตำปนตำแจวครับพี่น้องเลยเขียดยังมีหลายอยู่เขียดเขียดอาหารตามฤดูกาลว่าจะเป็นเขียดเขียดหมูครับผมไข่ห่างเวียดนามครับพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินหลาย ส่วนใหญ่จะเลือกอะไรบ่ว่าจะเป็นกบนากบธรรมศาสตร์ พี่น้องทางเมืองลาวครับผม เห็ดผึ่งครับพี่น้องเห็ดผึ่งพี่น้องโซนตอนนี้เห็ดผึ่งไม่ว่าจะเครื่องแกงเห็ดอ่อนๆครับ
แกะออกมากระดมเบื้องกันเนอะเออ ไปสูบก็ดีเน่าเน่า แค่แค่มัน มันก็เน่าก็เปียกเปียก
เห็ดผึ่งครับพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินหลายส่วนตอนนี้อาหารหลายเลยว่าจะเป็นมะม่วงสุกครับผม
เป็ดแม่มดเป็ดแม่มดเป็ดแม่มด
ต้นตะลุมไข่ห่างเวียดไข่เวียดนามพี่น้อง ลูกละสิบบาทไข่เวียดนามเพิ่นไข่เวียดนามกบหลายกบ ช่วงนี้หลายแห้งกบครับพี่น้อง ทั้งกบทั้งเขียดครับ มีทั้งกบมีทั้งหมักถั่วดินครับผม หมักถั่วดินเป็นกิโลมันก็ขายครับแบ่งเพิ่นก็ยังแคมว่าจะเป็นเขียดแห้งครับ เขียดแห้งแมงกีปูมเนื้อแมงกิโลครับมันขี้เด็กที่เพิ่นต้มแล้วก็มี อ่าถั่วแมงกีปูมพี่น้องเลยหลายแห้งแมงกีปูม เครื่อง แมงกีปูมผัก พายครับผม หน่อไม้ก็ยังมีหลายอยู่ครับผมหน่อไม้หน่อไม้อ่อนๆครับเป็นจานจานห้าสิบบาทก็มีครับผมบรรยากาศผู้สนับสนุนผลอาหารการกินนี่มีหลายครับ เห็ดผึ่งหลายครับช่วงนี้ เห็ดผึ่งครับพี่น้องเห็ดผึ่งเป็นจานก็มีเพราะว่าจะเป็นเห็ดธรรมศาสตร์ อาหารการกินครับ
ว่าแม่บอกว่า ผู้บ่าวรูปรอปานนี้
ห้างห้าง ห้างผึ่งเป็นห้างเป็นห้างห้างห้างละร้อยห้างละร้อยห้าสิบบาทก็มีว่าจะเป็นแม่ปิ่งครับผมไข่บุดแรงจานบางใหญ่แม่แข้งจิกแม่แข้งคอ หลายแห้งมีแข้งคอมีแข้งจิก หลายหลายครับพี่น้องว่าจะเป็นไม้อ่อนครับผมที่เป็น ปอกมาให้แล้วก็มี ไข่บดแรงพี่น้อง ไข่เป่งๆไปเลยไข่บดแดงเพิ่น
กินหลาย
เออจะกินหลายกินหลายมันท้องเสีย
แม่เฮ็ดเพิ่งเนี่ยผมดีกว่า
บ่ได้ขมเด้อเฮ็ดเพิ่งน่ะ บ่แม่นเฮ็ดอยู่คาได้นี่เฮ็ดเพิ่ง
อะโวคาโดหรือว่ามังเงี้ยวกันครับผม มีหลายครับพี่น้องบรรยากาศอาหารกินมังเงี้ยวบานครับ หนองงัวครับผมหนองงัวปลาไข่สาก็มีน่าจะเป็น กิโลละบ่แม่นกิโลเป็นกระถาดเป็นถาดถาดละสามร้อยห้าสิบบาทครับผมผู้สนับสนุนเพิ่น มันยังยังสดๆเลยพี่น้องอาหารการกินตามฤดูกาลเฮาบ้านเฮาได้หลายครับ อาหารบ่ว่าจะเป็นเครื่องอาหารตามฤดูกาลก็คือพวกหอยเขียดกบครับผมบ่ว่าจะเป็นปลาปลากับปลาปลาแม่น้ำโขงสินะครับผมบรรยากาศอาหารการกินบ่ว่าจะเป็นอะโวคาโดครับอ่อนๆครับผม สดๆเลย แมงจีโปมันหลายครับพี่น้อง แมงจีโปแมงจีนูนครับผมส่วนนี้บ่เป็นมะม่วงสุกครับพี่น้องอาหารการกิน มีหลายมันเป็นดอกกระเจียวช่วงนี้ อ่ะพี่น้องสี่แยกพามารอตลาดนัดไทยลาวสมัยนี้ครับผมตามักตาซอมก็อย่าลืมกดติดตามไอสี่แยกมันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้เอาไว้สมีเลยครับผมคลิปนี้เอาไว้สมีคลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
มาเอาอะโวคาโดมาส่งบ้านเอาอะโวคาโดมาส่งเลย ที่รถจักรกันแหละ เออเดี๋ยวเอาละที่รถจักรกันแหละ